ครับพี่หลาพูดถึงเกมวันพรุ่งนี้จะเจอกับอิหร่านนะครับ
แต่พรุ่งนี้ก็เป็นเกมที่หนักแน่นอนนะครับเขามีผู้เล่นที่ค่อนข้างมีคุณภาพสูง แล้วก็เป็นผู้เล่นที่แข็งแรงรูปร่างสูงใหญ่ครับตรงนี้เราก็ต้องทำการบ้านของเราให้ดี
ครับผมสภาพทีมฮะจากแมตช์ก่อนตอนนี้ถือว่าพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับ
เรามีผู้เล่นบาดเจ็บ พอสมควรนะครับตัวนี้ต้องต้องรอเช็ค ถึงถึงเช้าพรุ่งนี้เลยนะครับถึงถึงจะรู้ว่าใครสมบูรณ์บ้าง แต่ว่าหลักๆที่เราจัดเล่นสิบเอ็ดคนแรกก็ก็น่าจะพอได้ผู้เล่นที่สมบูรณ์
ครับผมอ่าในส่วนของแม็กซิมิเลียนกับพิทักษ์ทั้งสองคนที่เจ็บจากเกมก่อนที่โดนเปลี่ยนออกมีโอกาสที่จะลงเล่นนัดนี้ไหมครับ
เดี๋ยวต้องรอเช็คสภาพ เดี๋ยวลงฝึกซ้อมนะช่วงตั้งแต่ warm up แล้วก็เข้าเข้าสู่ practice เดี๋ยวต้องดูอีกครั้งนึงว่าเป็นยังไง
ครับผมอ่าเกมนี้ฮะมองว่าสิ่งที่ต้องระวังก็สิ่งที่โฟกัสหลักของทีมเราคืออะไรบ้างครับ
จริงๆแล้วเขาเป็นผู้เล่นที่เรียกว่ามีเขาเรียก cross บอลการ cross ทำจากลูก cross เนี่ยทำได้ดีเพราะมีผู้เล่นที่สูงใหญ่ มีกองหน้าที่สูงใหญ่ ซึ่งเป็นผู้เล่นโควต้าอายุเกินด้วย แล้วก็มีการยิงไกลที่ดี ก็อีกจุดเด่นหนึ่งก็คือลูก set play ตรงนี้เราต้องระวัง
เกมนี้จะเหมือนเกมจำลองกับเกาหลีเลยไหมครับหรือว่ายังไง
ก็ใกล้เคียงกันครับใกล้เคียงกัน แต่เราถ้าเราดูจากจากที่เขาเจอซาอุมา จากที่เจอเวียดนามมา ก็ดูว่าเขาเขายังไม่ถึงขั้นอะเกาหลีเกาหลีใต้ แต่ว่าก็เป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพ
มองแล้วเอ่อประเมินคิดว่าเราจะว่าเอ่อไปสู้กับเขายังไงแล้วก็คิดว่ามันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายต่อไปครับ
จริงๆแล้วเราต้องเน้นเรื่องของการขึ้นเกมนะเล่นบอลสั้นแล้วแล้วเน้นครอบครองบอลแล้วก็หาจังหวะนะครับวิจากซ้ายไปขวาโดยโดยเฉพาะเป็นฟุตบอล indirect แล้วก็ โอกาสเนี่ยมันก็มีโอกาสเพราะว่าเขาไม่เขาก็ไม่แกร่งขนาดเกาหลีใต้
ครับผมสุดท้ายฝากถึงแฟนบอลครับ
ครับช่วยมาเชียร์น้องๆเยอะๆครับเป็นกำลังใจให้น้องๆ